เผลอแป๊บเดียวฟุตบอลไทยลีก1ผ่านมาแล้ว 13 เกม เหลือ 2 นัดจะเข้าสู่ครึ่งทางของเลกแรก แน่นอนเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมากมาย โดยเฉพาะกุนซือใหญ่ที่โดนเด้งออกจากตำแหน่งแล้วถึง 6 คน เรามาดูกันว่า 6 กุนซือนั้นมาจากทีมไหนบ้าง แล้วมีคะแนนเท่าไหร่พวกเขาถึงต้องกระเด็นออกจากเก้าอี้ 24 ตุลาคม นับ 1 ไม่น่าเชื่อว่าคนที่กระเด็นออกจากเก้าอี้จะเป็นโค้ชที่ถูกคาดหวังว่าจะมาท้าชิงบัลลังก์แชมป์กับบุรีรัมย์อย่างมาโกโตะเทโกโมริของ BG ปทุมยูไนเต็ด ฤดูกาลก่อนหน้านี้โค้ชชาวญี่ปุ่นรีดฟอร์มเทพให้ BG เบียดแชมป์ในโค้งสุดท้าย จนคุณปวิน ภิรมย์ภักดีประธานสโมสรเอ่ยปากว่าเราเจอกันช้าไป แต่ปีนี้ผลงานไม่เป็นไปตามเป้า จบเกมนัดที่ 10 หลังแพ้แบงค็อกยูไนเต็ด0-2 อยู่อันดับ 7 มี 17 คะแนน ทำให้ถัดมาอีกแค่วันเดียว BG ประกาศแยกทางกันด้วยดี ปิดเส้นทางเจแปนเวย์ของ BG แต่งตั้งแมตต์สมิธอดีตนักเตะเก่ามาคุมทัพ 2 นัดผ่านไป แมตต์สมิธชนะ 1 แพ้ 1 29 ตุลาคม นับ 2 หวยไปออกที่คาร์ลอส เอดูอาโด โค้ชบราซิลของขอนแก่นยูไนเต็ด หลังจบเกมที่เสมอกับประจวบ 1-1 ทั้งที่คู่แข่งเหลือ 10 คนตั้งแต่ต้นเกม 11 นัดหลังอันดับ 14 ของตารางมี 7 คะแนน กับชัยชนะแค่นัดเดียวเสมอ 4 เกม ทั้งที่ก่อนเกมจะโดนปลดทำผลงานชิ้นโบแดงไล่เจ้าบุรีรัมย์1-1 ด้วย แต่มันก็คงยังไม่ดีพอ ทำให้ขอนแก่นยูไนเต็ดตั้งโค้ชเบ๊ไพโรจน์บวรวัฒนดีลก เพื่อมาหนีตายแทนทันที ผ่านไป 2 เกมของโค้ชเบ๊ยังขยับทีละก้าวเสมอ1-1 ทั้ง 2 เกม และไล่ตามตีเสมอคู่แข่งนาทีที่ 90 พอรวมกับคนเก่าเท่ากับว่า 4 นัดจงอางพยองเสมอ1-1 ทุกเกม 2 พฤศจิกายน นับ 3 ผลงานฤดูกาลนี้กับปีที่แล้วต่างกันราวฟ้ากับเหว ลูกทีมของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลฝืดสนิท พาหนองบัวพิชยะเก็บได้แค่ 4 คะแนนจาก 11 แมตช์จมบ๊วยหลังเกมแพ้โปลิศเทโร1-2 ในวันที่ 28 ตุลาคม นั่นคือจุดแตกหัก ถัดมาอีกแค่ 5 วันทุกอย่างเลยกลายเป็นอดีต หนองบัวตั้งกล่ำธีระไวคินศรีหวงศ์ประธานเทคนิคลงมานั่งกุนซือชั่วคราว ทำผลงาน 2 เกมเก็บ 4 คะแนน เท่ากับโค้ชวังที่ทำมา 11 เกม ต้องดูว่าแนวทางของสโมสรจะให้ธีระเวคินคุมต่อหรือเปล่า 7 พฤศจิกายนนับ 4 12 เกมของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสน กับลำพูนวอริเออร์เหมือนเป็นฝันร้ายสุดๆ ทำได้แค่ 6 คะแนนยิงได้ 3 ประตูจาก 2 นัด เป็นสถิติที่ไม่น่าจดจำเอาเสียเลย ลำพูนตั้งจงสฤษดิ์วุฒิช่วยมาลุยเกมกับขอนแก่นก่อนแบ่งคะแนนกันอย่างน่าเสียดายแต่หลังจากนี้รอดูฝีมือของอเล็กซานเดอร์กามาโค้ชคนใหม่ที่เคยปลุกปั้นบุรีรัมย์เชียงรายให้ยิ่งใหญ่แม้กระทั่งเคยกระโดดคุมเมืองทองยูไนเต็ดว่าขึ้นเหนือหนนี้จะพาลำพูนรอดตายได้หรือเปล่า 11 พฤศจิกายนนับ 5 ธีรศักดิ์โพอ้นกุนซือของพีทีประจวบที่โดนลีกสูงสุดสะบัดออกไปหลังทำผลงานเปิดลังแพ้ราชบุรีเละเทะ1-5 จนหลังจบเกมต้องประกาศลาออกเองทั้งที่ช่วงต้นฤดูกาลผลงานโดดเด่นมากๆ 11 คะแนนจาก 13 เกมอยู่อันดับ 12 ของโค้ชโจไม่เพียงพอต่อเก้าอี้ของพีทีประจวบ ทำให้โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนที่ตกงานจากลำพูนวอริเออร์กลับคืนบ้านเก่าหลังเดิมอีกครั้งที่เคยทำในช่วงฤดูกาล 2015 และ 2016 ในลีกรองงานนี้ก็หนักไม่ใช่เล่น 14 พฤศจิกานับ 6 ก่อนวันหวยออก 2 วันฟ้าผ่าที่แพทเซเดียมกลายเป็นสกอตต์คูเปอร์กระเด็นออกจากตำแหน่ง หลังเก็บได้แค่ 22 คะแนนอยู่อันดับ 5 ชนะ 5 เกมเสมอ 7 เกมแพ้ 1 นัด ทั้งที่เกมล่าสุดเพิ่งเอาชนะนครราชสีมามาสด้า FC ได้2-0 ในเมื่อผลงานไม่เป็นไปตามเป้าการท่าเรือก็ต้องแยกทางกับสกอตต์คูเปอร์ หนังม้วนเก่ากลับมาฉายที่การท่าเรืออีกครั้งการเปลี่ยนโค้ชเพื่อหวังโกยแต้มในเลกที่ 2 การทำผลงานให้เข้าตามากกว่านี้ดันแมตช์ฮอลแลนด์ขัดตาทัพเจอกับบุรีรัมย์ในนัดหน้า จะรอดหรือจะร่วงโค้ชคือคำตอบสุดท้ายแล้วจริงหรือสำหรับการกลับมาสู่ความสำเร็จและ 6 โค้ชที่โดนปลด จะหยุดอยู่แค่นี้หรือเปล่าหรือจะมีคนที่ 7 8 9 10 ต่อไป อีก 2 นัดหมดเลกแรกจับตาดูกันให้ดี
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108 นะครับ